There, now Good morning, teacher. morning, how are you today? I'm good. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Sit down. Thank ah, you, teacher. Now stand up. Now put your chair under the table. I go. ดูเรียนเอาวรุสลัดนะครับจำได้ไหมนี่อ้าตัวดูเรียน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 บานานาบานานาแมงโกแมงโกออร์เรนจ์แมงโกแมงโกออร์เรนจ์เช็ดเดียออเช็ดเดียออเช็ดคือข้าวย่ ให้เขย่าบนอากาศให้เข้ากันนะฟรุตสลัดฟรุตก็ผลละผลไม้อมบัชผลไม้ปั่นเคยกินไหม,ไมเลยมีใครคปัน่นเบาๆแล้วกินมีไหมไม่มีมันต้องปัน่นเป็นไงอู้ปั่นให้เข้ากันใช่ไหมใช่อ้ออาวขอสองรอบติดกันพร้อมแล้ววันเดอเกรียนดูเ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 รียนบ a n a n ก็แบ่งกับอรัญชิกนอมชิมอดุริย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 บานาน่าบานาน่าไม่ก็ไม่กอรินไม่ก็ไม่กอรินชิมนอมชิมนอมเดี๋ยวเรามาดูอภิญญาในหลักการของเราเอาเฮ็ดผู้ตัดที่เอารีพีทนํา เชื่อเด็นี่ว่าวนี่โชนิ้วเท้านิ้วเท้าแต่ไปทีนิ้วเท้าระวังหัวชนเนี่ยนะครับเอากับมาเฮ็ดเชืชอเด็นี่โช่าทีนี้มาไอซ์ไอ์คื Ừ, à, đi lên, à, bây hey, giờ cho nè Head, Shoulder, Knees and Toes Knees and Toes Head, cho Knees and Toes Knees and Toes Eyes and Ear and Mouth and Nose Head, Shoulder, Knees and Toes đi xa, anh à đi poker đi, đòi phải học hôm nay, anh đi chân tôn, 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 đi chân đi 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 ไมด้จ o กิดแฟสพร้อมที่จะเร็วขึ้นหรืยังอ้าวสองปีการใครผิดเียนงหจะให้ชิเกนไว้ปัดบอ้าวพร้อมแล้วเนียเชื่อได้ีเนจะครับวันเจจีเอื่อได้ีนโดเนโจีเชื้ีเนโดเนอเดี้เอ็นเราเดน้เอ่อีนีเอ่อไดีเนโีเนโเอ่อีนี

ชื่อ n i a m e m า n นิอ้าวนุญาตออกจากห้องพร้อมกันวันจืดทร N e M, I อ่าทุลาเสร็จแล้วขออนุญาตเข้าห้องวัน X เพ่นแววเชียวเพนอาการยู ah, ่ไหนเตรียมประกาศขึ้นมาแววเชียวเพนอ้าวยืนปากกาด้วยกันนะครับเพนให้เริ่มก่อนมากกัน 1, 2, 3รีมินไอบาร์โรยูอาร์เพ่นดิสอ้าวยืนให้ฟองก็บอกว่า

ด้วยความดีนะโอเคการเกี่ยวของเรานะวันนี้ขอเพิ่มอีก <wh CCTV> <sm controversial> <s to breakaniously>